รวมกลุ่มเด็ก ใช่ครับได้รวมกลุ่มในการเรื่องของการฟ้อนรำ
อื
ครับผมเพราะว่า
ม ครับ
เราเราเห็น
ครับ
เราก็จะไป ไปคุยกับท่านพระครูหรือเจ้าอาวาสวัดมงคลถาวรนะครับณตอนนั้นที่ท่านยังไม่ได้มรณภาพ
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไปคุยกันในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆแล้วพระครูมีพูดคำนึงว่า
ครับ
อยากให้เด็กๆมาสืบสานและซึ่งตอนนั้นเราก็เป็นหนึ่งที่
ครับ
ไปวัดไปวาอยู่แล้วใจก็คือแบบเป็นสายบุญอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ อืมครับ
เป็นเป็นผู้เป็นสุนทานอยู่แล้วเข้าวัดเข้าวา
อืม แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่
เราก็เลยคิดว่า
ตามตามไปอยู่ที่วัดใช่ไหมเวลาวันพระก็ไปวัดใช่ไหมตอนนั้นอ่ะเด็กๆอ๋อ
ใช่ครับคุณยายจะชอบไปวัดมากแล้วก็หิ้วน้องไปด้วยหิ้วน้องไปด้วยแบบปลุก
ครับครับอืม ครับ
ประมาณหกโมงเช้าเริ่มไปแล้วก็จะไปวัดทุกวันพระวันเสาร์นะอะไรเงี้ยครับทุกวันเลยครับผม
อ่า ครับอืม
แล้วก็ก็ไปได้ยินท่านพระครูพูดว่า ตอนนี้คือเราจะมี ขบวนครับต้องบอกก่อนภาคเหนือก็จะมีการเฉลิมฉลองในแต่ละวัดไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูไม่ว่าจะเป็นกำแพงพญานาคหรือเจดีย์หรืออะไรอะไร
ครับ ครับ อื ม ครับ ครับ ก็จะมีงานของเขาอยู่แล้วอืมครับ
เราก็จะมี ใช่ครับเป็นงานแห่ครัวทานครัวตาลอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นภาษา
อืม ครับ
พื้นเมืองครับผม
ครับ
แล้วก็ยังขาดรำ
ครับ
แล้วนางรำครับที่เป็นอย่างเช่นการฟ้อนเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นวัฒนธรรมตอนนี้คือคนแก่ณตอนนั้นคือ
อืม ครับ
เอ่อกระดูกกระเดี่ยวเริ่มไม่ดีแล้ว
สวสว
ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า
ครับ
ใช่ครับต่อ ครับผมก็ ท่านท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าอยากให้เด็กๆเข้ามาสืบสาน
อืม
เราก็พอมีเพื่อนของเราและเราก็พอมีน้องๆครับ
ครับ ครับ
ของเราเราก็บอกว่าลองสักตั้งหนึ่ง
อืม
เราเชื่อว่าถ้าเราเริ่มเนี่ยเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะตาม
ครับ ครับ
ณตอนนั้นที่เราคิดนะครับ
อืมอันนี้ปสามใช่ไหม
เราเริ่ม
นั่นคือปสามเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่และส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเรื่องของวัฒนธรรมอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยเริ่มก็ไปถามเพื่อนมา
ครับ
เออชุดแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปหาเจ้าวาดอะไรครับสถานที่ก็จะเป็นบ้านตัวเองเลยครับ
อืม ครับอืม ครับ
บ้านของตัวเองในการรำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะมีแม่ครู
ครับ
ครับผม
อืม
ให้เป็นตัวอย่างตัวแบบก่อน
ครับ
ก็จะเป็นยาย
อ๋อคุณยายอ๋อ
เป็นยายแถวๆข้างบ้าน
อ๋อ
เป็นเพื่อนบ้านเป็นที่จะเป็นแบบแบบให้แล้วแกก็มาสอน
ครับอืม อืม ครับ
พอแกก็มาสอนแล้วปุ๊บเราพื้นที่บ้านของเราอะครับ
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเมื่อได้ยินเสียงเพลงเสียงดนตรีชาวบ้านก็จะมามุงมาดูว่าเด็กๆทำอะไรกันจากนั้นก็จะมีผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มีอบตอบตอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆในอบตก็จะมา
อืม ครับครับอืม ท้องถิ่นมาช่วยอืม
ครูอะไรก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเรามองว่าเด็กเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
ที่เกิดความร่วมมือในทุกๆฝ่าย
อ่า
เราก็มีกำลังใจที่จะทำละว่า
ครับ
ผู้ใหญ่ก็เห็นของเรานะผู้ใหญ่ก็เห็นความสำคัญของเรา
ครับ
เราเป็นเราภูมิใจนะตอนนั้น
ครับ
แม้ว่าเราแค่แบบไปชวนเพื่อนๆมาแต่มันเกิดอะไรที่มันยิ่งใหญ่มาก
อืม อื
ตอนเย็นมาปุ๊บชุดมาเลย
ม ครับ ครับ โอ้
อาหารก็มาเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยครับสนับสนุนเรื่องของรถเรื่องของเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาช่วยกันตรงเนี้ยมันก็เกิดการร่วมมือในชุมชนเกิดขึ้นมาและเราเป็นคนที่ร่วมก่อตั้งเรื่องของขบวนแบบนี้ครับและให้เด็กๆครับ
นะ ครับ อ้าว อืม ครับ ครับ ครับ
เข้ามา
อืม
มีส่วนร่วมเป็นคนแรก
ครับ
ณตอนป สาม
ปสาม นะ โอ้ นะ <chuckles>
พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แบบ
ครับ
เราก็ยึดนึกย้อนไปนะครับ
ครับ
เมื่อเราอยู่ปัจจุบันตรงนี้แล้วเรายึดนึกย้อนไปอดีตว่า
ครับ แล้วย้อนไป
ณตอนนั้นเราทำได้ยังไง
อา
อันนี้ก็เลยงงว่า
ครับ
อะไรแรงจูงใจที่เราให้ทำมันก็เมื่อเรามาถึงจุดจุดนี้แล้วแล้วเรามองไปข้างหลังครับถามว่าเราภูมิใจไหมเราภูมิใจมากถึงแม้ว่ามันจะไม่มี
ครับ อืม ครับ อืม
impact หรือมันจะไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นแต่มันก็มีแบบจุดประกายเล็กๆอะไร
ครับ อืม ครับ ครับ
กลุ่มของน้องๆนะครับตอนก็ยังรับงานเรื่องของการฟ้อนรำ
อ๋อ เออ นะ ก็คือเริ่มนู่นเลย
และมีรายได้
อ้อ นะ เริ่ม
ก็ถือว่า
อืม
เอ๊ะถือว่าแบบ เราก็แอบมองเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือคนที่ดูแลเป็นน้องเป็นคนที่
ครับ
action แล้วก็ดูแลของกลุ่มของเขามาตลอดครับผมเราก็กลายเป็นที่ปรึกษาและที่ปรึกษาที่
ครับ อืม
แบบอยู่แบบอยู่ห่างๆแบบห่วงๆแล้วก็
ครับ อืม
ดูผลลัพธ์ที่เราทำเป็นคนที่ก่อตั้งณตอนนั้น
ครับ ครับ ครับนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราก็แบบแอบยิ้มมุมปาก
อืม นะ <chuckles>
แอบยิ้มนิดๆนะครับแล้วก็ดีใจครับที่
ครับ อืม
น้องสามารถสานต่อเราได้และสร้างงานสร้างอาชีพให้กับน้องด้วย
สานต่อได้ อืม อ๋อ น่าสนใจเลยนะ ก็พอย้อนกลับไปเนี่ย ก็ประมาณ
ครับ
สิบสาม ปีที่แล้วนะ ก็ถือว่า เอ่อ สโลแกนของสภาเด็กเนี่ยใช้ได้นะ คือเด็กคิดนะ เห็นไหม เด็กคิด เด็กนำ
ใช่ครับ
เด็กทำ และผู้ใหญ่หนุนน่ะ ในช่วงนั้นเลยบุรินทร์บุรินทร์อยู่
ผู้ใหญ่หนุ่มใช่
อยู่ตอนนั้นเลย ตอน ปสาม นะ ทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนของเด็ก อ่า ของโรงเรียนเนี่ยนะ อ่า ทำกิจกรรมกับสภานักเรียนใช่ไหม ถ้าตอนนั้นอยู่ก็คือในส่วนของนักเรียน
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยสภาเด็กได้ชวนเข้ามายัง ช่วงนั้น
ตอนนั้นสภาเด็กเยาวชนเข้ามาหรือยังเข้ามาแล้วครับแต่ว่า
อืม
เรายังไม่รู้ว่าที่เราทำอยู่การรวมกลุ่มอยู่หรือว่ามีงบประมาณเข้ามา
ครับ อืม
support นั่นคืองบประมาณของสภาเด็กและเยาวชน
อืม ครับอืม
ครับผมมันก็มีสภาเด็กและเยาวชนใน ที่ได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลอบทในแต่ละฝ่ายตอนนั้นครับผม
ครับ อืม ครับครับ อืม
ที่มาเน้นหนักมากแล้วก็รู้ว่าเราคือสภาเด็กและเยาวชนตำบลนะครับ
ครับ
เรามีพรบของเรา
ครับ
นะครับในแบบฉบับแก้ไข สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บอกว่ามี
อืม